เอามาดูคิวพิเศษหน่อยพี่น้อง โอ้ดัมพิเศษครับต้องเข้าดัมพิเศษเนาะ S700 ครับ12 ล้อเนาะ กระบะนี่9 เมตรครับโอ้ไหวไหม ผู้หญิงขับครับโอ้ยยาวเหลือเกินครับ โอ้ยยอมใจเลยครับ โอ้ไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหว <laughs> ยาวจัดครับ ระบบถุงลมครับช่วงล่างเนาะเอาไหวไหมเจ๊ เอา โอ้โอ้เจ๊ โอ้ ยหนักครับน้อง <laughs> ช่วงล่างนี่เป็นระบบถุงลมด้วยเนาะน่ากลัวครับโยกเยกโยกเยกอยู่เนาะเป็นผู้หญิงขับครับ ต้องเอาไม้ครับเจ๊เอาไม้เอาไม้ ฮึบ ไหวไหม ฮึบ โอ้โอ้ไหวอยู่ครับโอ้ย <laughs> ต้องเข้าดัมพิเศษครับเข้าดัมเทเลอร์เนาะยาวครับ อุ้ยหน้ารถ เอา โอ้ยอันนั้นก็เข้ามาอีกครับ อันตรายครับอันตรายแบบนี้ ยาวครับยาวมากเนาะ ยาวจัดครับต้องโยกครับโยกไม้เนาะ โอ้หญิงขับครับยอมใจเลยเนาะตัวนี้ โอ้ S700 ครับ2 ล้อเนาะ ตอนเดียวครับตอนเดียว เฉพาะแม่เดียวนี่ก็เท่ากับพ่วงแล้ว <laughs> เท่ากับเทเลอร์เนาะโอ้โห ยาวเหลือเกินครับพี่น้อง ผู้หญิงขับซะด้วยเนาะ ช่วงล่างเป็นถุงลมครับ ก็จะยบยาบยบยาบหน่อยเนาะตัวนี้ โอ้โหผู้หญิงขับครับโอ้ยอมใจครับยอม หลายคนนี่อิจฉาพี่น้อง โอ้ได้ของใหญ่ของยาวมาครับโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย S700 ครับพี่น้อง รถน่าจะเป็นรอบเร็วด้วยเนาะเฟืองท้ายเล็กครับโอ้ ดูดุมครับดุมเล็กๆเนาะ นี่ครับ ดุมเล็กเท่า <laughs> อ๋อเป็นดุมเล็กครับ นี่ครับดุมเล็กครับ มาจากไหนครับ
ของรถของเสีย พยาน
อ๋อครับครับ
มันเอียงเนาะตรง
ครับ
มันโลก
มันเอียงมันเอียงดังครับมุงนี่น่ากลัวครับมุงนะ
คือวันนี้มันมาจอดตรงนี้
ครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
อ๋อนะ
<laughs> เป็นผู้หญิงขับครับผู้หญิงขับโอ้เก่งมากครับ วิ่งอ้อยเข็นนี่ครับ
ไอ้นี่เอามาจากไทยจ้ะ
โอ้โห
เอาออกมาจากไทย
เข้าให้เลยพี่นะ โอ้เข้าไล่เลยครับS700ครับเข้าไล่ครับโอ้สุดจัดครับตัวนี้ <laughs> ออกไล่ครับ รถน่าจะเป็นรอบเร็วด้วยครับเฟือง น่าจะช้าถ้าเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นี่น่าจะโหดเอาเรื่องครับตัวนี้ ผู้หญิงขับครับเข้าไล่นะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสุดๆ ดูกับ S700 เนาะ ของนอกครับของนอกเนาะ เดิมจาก นอกนะครับเก่าญี่ปุ่นเนาะเรียกว่าเก่าญี่ปุ่น สองคันหน้าครับ แต่ เขาหลังนี่โอ้เล็กเกินครับดูครับ ของฮิโน่เนาะ โอ้ยเท่า115เลยพี่น้องโอ้เท่าเล็กเกินครับ
ได้ยางอะไรวะ
ระบบอะไรครับ
ได้ยางอย่าง
เขามันน้อยพุ่นเนาะ เป็นตะขาดนายย่านมาแบบเนาะ ทั้ง หัวทั้งกระบะนี่น่าจะอยู่ราวๆ12 เมตรเนาะ
เดี๋ยว กล้า มันเป็นรถนอก
2 เมตรได้ครับ นี่ครับดูชุดช่วงล่างครับ สองเพลาครับถุงลมเนาะ
ล้มแนบ
ระบบถุงลมครับ เข้าไล่ ผมว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับ ถ้าเข้าไล่เนาะถุงลมด้วยครับ เพลาเล็กครับเพลาเล็ก เป็น เรียกแคทเตี้ยเนาะตัวนี้ เหมาะสำหรับไอ้ วิ่งกับ วิ่งรถเกี่ยวครับใส่รถเกี่ยวเนาะแท่นเตี้ยเนาะ เอาตัวนี้เข้าเล็ก
ไปไหนมาได้อะ
โอ้ตัวแรงครับตัวแรง คิวพิเศษได้คิวพิเศษเนาะเข้าดัมเทเลอร์ครับถึงจะเข้าได้เนาะ <laughs> ลาวเทเลอร์เลยพี่น้องความยาวอัศจรรย์ครับตัวนี้ ผู้หญิงขับด้วยครับ แกก็มาใหม่ด้วยเนาะ วิ่งในไร่ครับวิ่งในไร่อุ้ยยอมใจเลยน้องเอ้ยยาวขนาดนี้วิ่งในไร่ <laughs> ระบบถุงลมด้วยเนาะ โอ้ยเก่งครับเก่งเก่งเก่ง ชุดหม้อลมนี่ สี่ลูกครับสี่ลูกเนาะ
ทดสอบลองเข้าดำ เลอร์เลย
พี่ยามนี่ต้อง มาคอยบอก มาขอดำด้วยเนาะแกมาเปิดทางขอดำให้เขาด้วยครับ เดี๋ยวรอดูตอนเข้าดำครับว่าจะ เป็นยังไงแม่นไหม ผู้หญิงครับผู้หญิงตัวเล็กครับ ใช้ได้ครับฝีมือเนาะ <laughs> โอ้ยผมเสียวตอนขึ้นมาตรงนี้เนาะ รถน่าจะเป็นรถรอบเร็วด้วยครับขึ้นยากเนาะ
อ้อยตามร้านเดี๋ยวเอามาเนี่ย
ก็
ของพี่สาว ยังเหลือน้ำพุอีก50 กว่าไร่มั้ง
โอ้
เพราะว่าท่านได้ไปเอา
เขาให้ยังเดียวเลยครับ
ต้องพี่สาวในเขาพี่จะเขาไร่อย่างเดียวเราร้านคนที่
<laughs> ครับ
เอารถที่
มาทันเนาะฝีมือฝีมือ โอ้โห ดูครับ S700
แรกใช่โซ่แล้วมันโซ่มันขาดไปกับไอ้ล้างสองเซนก็เลยใส่สลิงมาซอย
ครับ สลิงดีครับ
ไม่เลยเซนนั่นแหละไอ้โซ่อะ
ครับ ยาวเนาะ เดี๋ยวรอดูแกถอยเข้าดำครับ มานี่โดนแล้วสิครับ
อ่าโรงงาน
หรือเปิดหีบเปิดหีบบ่ ตั้งแต่เปิดหีบพุ่นเด้อ
อ๋อ ถ้าเปิดเหียกับน้องเรือไปน้องเรือเนี่ยไอ้ละวันเนี่ยน้องตือเนี่ยไอ้บ้านตือ
โอ้ไปน้องเรือ โอ้
แล้วก็ไอ้นี่ก็มา
ไป
เขาพี่สาวมันมาซอยพี่สาว
วิ่งล่องครับวิ่งล่อง <laughs>
พี่สาวเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
ครับ โอ้ครับ
เอารถเพิ่นงอแงก็เลย พอดีร้านมันเริ่มบอกอ้อยบางๆกันแล้วมาซอย
ครับ มาตรฐานมาตรฐาน ผมได้นายแบบแล้วครับได้นายแบบหญิงแล้วเนาะ S700 ครับ เจ๊ละออไม่มาเนี่ยต้องหานายแบบหญิงใหม่ครับ <laughs> โอ้วิ่งล่องทั่วไทยเหมือนกันครับตัวนี้โอ้โห S700 แท่นเตี้ยครับพี่น้อง ระบบถุงลมเนาะเดี๋ยวรอดูช่วงเข้าดำครับ ดูครับ เจก็จะถอยเข้าดำ ต้องเข้าดำพิเศษครับตัวนี้ S700 แท่นเตี้ยครับ เข้าดำพิเศษเข้าดำเทเลอร์เนาะ ดำยาวครับ สั้นนี่เข้าไม่ได้ครับ เป็นรถตอนเดียวครับ ไม่ใช่พ่วงเนาะมาขอเข้าดำกับพ่วงกับเทเลอร์ครับ ต้องเข้า ดำยาวครับนี่ดำเทเลอร์ตัวนี้ครับ จะมีสองลูกเนาะดำตัวนี้ ผู้หญิงขับครับ จะแม่นไหม โอ้แม่นอยู่ครับ โอ้ยอมใจครับ เข้าไล่นะครับเข้าไล่ไม่ใช่เคนนะไม่ใช่ ใส่อ้อยอยู่เคนเนาะ ช่วงมันยาวต้องใช้ตะขอ ต้องใช้ตะขอ ขอยาวครับนี่ครับตะขอตัวนี้นี่จะออกมาถึงสุดดำเลยเนาะ อ๋อดีครับมีพนักงานบอกด้วยเนาะ พนักงานของโซ่ครับ S700 แท่นเตี้ยครับ โอ้ได้ครับโอ้แม่นครับ เอา สบายมากครับ วิ่งล่องทั่วไทยแล้วเนาะ <laughs> 3-4 โรงงานกินมาแล้วครับ ตอนนี้ แหมเจครับ ดูครับ <laughs> เจละอไม่มานี่วันนี้เอาคนนี้แทนครับ <laughs> ขึ้นเรียบร้อยเนาะ มาดูจังหวะลงกันบ้างครับโอ้ยดูครับ ดำเหลืออีกประมาณ2 เมตร 3 เมตรได้ครับ2 เมตรเนาะ ยาวเฟื้อยครับ S700 ครับ โอ้ยังไม่ลงครับโอ้ยาวเฟื้อยพี่น้อง คอกยังกับเทเลอร์พี่น้อง <laughs> ฮึบ ยังไม่ลงครับเอ้าต้องเขย่าครับ โอ้ยลงเป็นแท่งเลยพี่น้องอ้าว โอ้ยดูโอ้เต็มรางครับ <laughs> เต็มรางครับ โอ้ย ยาวเหลือเกินตัวนี้ ลงทีนี่เต็มรางเลยพี่น้อง โอ้ลงง่ายครับ เป็นรถล่องเนาะ เจแจ วิ่งล่องครับ เปลี่ยนมาวิ่งอ้อยเนาะ ระบบถุงลมครับ S700 แท่นเตี้ยครับ กระบะนี่9 เมตรครึ่งได้ครับตัวนี้ โอ้ยังไม่สุดครับพี่น้อง เอาอีกครับ โอ้ยอมรับฝีมือครับเข้าไล่ครับเข้าไล่เนาะ วิ่ง อยู่ตามภูด้วยครับวิ่งบนภูเนาะวิ่งแถวตีนภูครับ น่ากลัวครับวิ่งกับภูนี่น่ากลัวมากเนาะ ผู้หญิงครับนี่ครับ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ เห็นว่าชื่นชอบคลิปเนาะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆให้ดูกดติดตามไว้ครับ อะไรเด็ดๆนี่เดี๋ยวจัดให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ